เพจครัวเพจครัวมีทุกคนตามเกือบล้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีคลิปลงให้เขาดูอยู่บ่อยๆเขาจะได้มีความ
อ๋อ
อ๋อ
รู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ร้านแต่จริงๆแล้วกูโกหกขอโทษด้วย
อืม
ไม่ต้องบอกเขาสิ มันไม่ได้ไป
คือ เราอะไม่ได้อยู่ร้านทุกวันแต่เขาก็ต้องเข้าใจลุงด้วยว่าลุงก็ต้องทำงานในลุงอยู่กรุงเทพอะ
อืม ค่ะ
ทุกวันนี้มีคนเจอถามว่า เออลุงแล้วลุงอยู่กรุงเทพหรืออยู่ร้านเนี่ย
อืม
บางคนยังเข้าใจว่าลุงอยู่ร้านอยู่เลยนะเพราะคลิปมันออกมาเนี่ยภาพ
เขาอยากเจอไง
มันเหมือนอยู่ร้าน
มันอยู่ที่ร้าน
อืม
ภาพมันอยู่ที่ร้านแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวัน
ก็เลยคิดว่า
อ่า
นี่แหละมีความเคลื่อนไหวเคลื่อนที่อยู่
ใช
แต่คือจริงๆ
ไม่
่
เราถ่าย
ได้ตั้งใจหลอกนะ
ถ่ายสต็อกเอาไว้
ถ่ายสต็อก
แต่อยากให้ทุกคนได้ดู
ให้คนได้ดู
อืม
แค่นั้นเองก็ตั้งใจด
สร้างความสนุกมีแต่คลิปบันเทิงไม่มี
ี
ค่ะ
เรื่องซีเรียสเครียด
อืม
ร้องเพลงนึกอะไรไม่ออกก็ร้องเพลงไว้ก่อนแล้วก็เต้นแล้วก็เอาจันเหมยมาเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไป
อื ม
ลอง
ต้อนรับคน
ลองสังเกตดูนะพี่ลงมานะตั้งแต่วินาทีแรกอะพลังเยอะมากอะ
จริง
มากจนอาจต้องหันไปบอกพี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ
นี่มั้นจังหวะเหนื่อยแต่กูเก็บอาการ
<laughs> แล้วก็ตอนนี้ยังรับเลี้ยงอาจารย์เหมยนะคะซึ่งบอกว่าเลี้ยงดีกว่าลูกตัวเองนี่มันหมายความว่าไงคะ
อืม
สมัยเฟิร์นมันอยากจะได้อะไรมันก็ไม่ได้ได้ดังใจมันหรอกบางทีบางอะไรตอนนั้นเราทำมาหากินแล้วก็รายได้ไม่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 ค่อยดีและอย่างหนึ่งเราก็ทำงานคืนน่ะไทยเล่นตลกเล่นอะไรคืนน่ะก็เลยบอกว่าไม่มีเวลาดูลูกเพราะฉะนั้นแล้วเฟิร์นจะได้อะไรตอนที่อายุประมาณเจ็ดแปดขวบมันก็ไม่ได้สมใจมัน
ค่ะ อืม อ๋อ อ่า เออก็ไม่ได้ อืม อืม คราวนี้เราก็เลยเหมือนแบบอ่ะพอเห็นอาจารย์เหมย
อาจารย์เหมยนะตอนนี้มันอยากได้อะไรแล้วก็ก็ก็ซื้อให้มันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นกับ
อืม
อืม
มันแล้วก็เหมือนใกล้ชิดกันน่ะ
ซึ่งอาจารย์เหมยก็คือน้องลูก
ลูกขอไอ้สีหล่อตลกคนหนึ่ง
อ่ะ แล้วก็มาอยู่ที่
อ๋อ
ครัวลุงรงค์เมื่อทุกวันเสาร์อาทิตย์
นี่เป็นความตั้งใจของ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไปขอขายของพ่อแม่เขาตอนแรกเราก็ไม่
อ๋อ
อ๋อ
อยากให้ไปขอขายของหรอกขายของคือขายหน้าร้านน่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ครั้นี้ว่าเราแบบว่าเออเห็นอาจารย์เหมยแล้วแบบว่ามันเหมือนมีความเมตตากับเด็กคนนี้อะ
เอ็นดู
อืม
ตอนแรกก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกพออยู่ๆไปรักมันเลยทั้งไอ้เฟิร์นทั้งแม่เฟิร์นทั้งลุงรงทั้งคนในร้านเนี่ยเหมยมานี่เหมยมานี่เรียกกันเดินเข้าไปในครัวจะกินอะไรล่ะเฟรนช์ฟรายนี่กินวันละไม่รู้กี่ถากี่ถาด
<laughs>
ตอน
คือเรียกกินได้เลยอะเหมยอะมัน
ตอนตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ตอนนี้แปดขวบ
อืม
มันน่ารัก
เขาบอกว่านะตอนนี้เป็น พี อาร์ ตัวจริงนะ
อืม
แล้วกลายเป็นคนน่ะไปกินร้านครัวลุงรงค์เพราะจะไปหาอาจารย์เหมย
ก็คือไปไปถ่ายรูปไปแหละเห็นอาจารย์เหมยมันนั่งอยู่กับหน้าร้านคนก็อาจารย์เหมยถ่ายรูปหน่อยอาจารย์เหมย
ไปหา พีอาร์ อืม แล้วลุงรงค์จะปั้นเข้าวงการไหม
ปั้นไม่ได้ปั้นไม่ได้ในที่นี้หมายถึงเด็กแบบนี้ให้เขามีกิจกรรมหรือมีภาระอะไรหรือหน้าที่ไม่ได้โดยเด็ดขาด
เขาจะกลายเป็นความเครียด
อ่าเด็กคนนี้ต้องปล่อยตาม
อืม
feel เขาเลย feel เขาไม่เล่นก็คือไม่เล่นนิ่งก็คือนิ่ง
มีไหมเขามีวันที่แบบ
หมีดื้อ
อยู่ดีๆก็ไม่เลย
ดื้อ
อืม
ปฏิเสธ
เจอลุงดื้อทุกครั้งอ่ะ
อืม
เจอ
อืม
ใจดีอะสิ
ลุงไม่มี ไม่ลุงรงเนี่ยมันพ่อมันชอบใช้คำว่าเดี๋ยวบอกฟ้องลุงรงนะเดี๋ยวบอกลุงรงนะเดี๋ยว้เดี๋ยวลุงรงตีนะเดี๋ยวลุงรงอะไร
โอ
อืม
เงี้ยมันก็เลยจำพอได้เจอปั๊บแต่เจอสักพักเดียวแหละพอลุงมีอะไรมาล่อปั๊บเดี๋ยวมันก็เข้ามาหาแล้วกระโดดขี่คอแล้ว
อืม
ที่ต้มยำอมรินทร์